เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพรีวิวอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่กำลังจะได้รับการ อี ซี เอ เลยนะครับต้องบอกว่าหลังจากย้ำ <laughs> ย้ำอะไรล่ะอ่าพี่เทนนะครับเทพบุตรสามตาของเราได้รับการ อี ซี เอ เรียบเออไม่ใช่ อี ซี เอ ร้อยตุ้ยอะไรครับนี่เทนชินฮัง แอล อาร์ นะครับกำลังมานะครับในเกมเลยทำการ อี ซี เอ Yamcha นั่นเองนะครับโอ้ยพูดจนแบบงงตัวละครไปหมดแล้วนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า Yamcha เนี่ยเอ่อจะโหดจะเก่งขนาดไหนเพราะว่ามันก็น่ามันไม่ต้องไม่ต้องกันหน้าหรอกมันมันสามารถไปกับทีมพี่เทนได้อยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเคมาดูกันเลยนะครับผมก็ Earth Beast Fighter หรือไซยันซาก้า คิบวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็บวกเพิ่มอีกนะครับคิบวกหนึ่ง เอช พี Attack Defense บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อตัวละครที่อยู่ใน cat Entering แล้วก็ cat สำนักเต่านะครับตรงนี้ก็จะได้บวกไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจริงๆ Yamcha เนี่ยก่อนที่มันจะ อี ซี เอ มันก็แบบอืมเขาเรียกว่าอะไรมันก็โอเคระดับหนึ่งเนาะแต่ต้องไปกับถูกทีมด้วยนะแต่พอหลังจาก E อ่า E อะไรล่ะโอ้ยอ่าหลังจาก อี ซี เอ เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งแบบมากๆเลยเพราะว่าต้องบอกว่าพอพวกตระกูล Yamcha เทนชินฮังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวเฉพาะทางอะลุงรันไม่น่าทำกากแน่นอนครับมาดูกันเลยครับผมก็มีแอนิเมชันเปิดตัวใช้งานนะครับอันนี้น่าจะเหมือนเดิมปะอ่าเอ่ออาจจะไม่เหมือนเดิมเนาะความสามารถอาจจะเพิ่มเนาะแต่โอ้โหเลยนะเพิ่มโอกาสในการหลบครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn คิบวกสาม Attack and Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า turn โอ้โหคือยังไงเราก็ต้องจัดตัวละครเอ่อ Earth Beast Fighter เนี่ยอยู่ในการต่อสู้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะผมใช้คำว่าควรจะจัดเลยละกันนะครับใช้คำนี้เลยเออควรจะจัดเลยนะครับผมมา Basic Effect นะครับคิบวกสาม Attack and Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสอย่างสูงที่จะตีติดคริมีโอกาสอย่างสูงที่จะหลบทำการโจมตีซ้ำมีโอกาสเกตเป็นท่าไม้ตายแรนดอมลูกแก้วหนึ่งสียกเว้นสีม่วงนะครับเป็นลูกแก้วสีลุ้งโอ้โหทำไมตัวมันครบเครื่องขนาดนี้นะครับก็คือเทพหลบแล้วก็มีคีด้วยนะมีตีเบอร์นี่ครบเครื่องครับแล้วก็ทุกครั้งที่เก็บลูกแก้วสีลุ้งนะครับผมจะทำให้ defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโอกาสในการหลบนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่โดนตัวละครนี้ทำการโจมตีหืมก็คือออกแบบมาให้เล่นช่องหนึ่งได้ด้วยเพราะว่าตัวตัวเองอ่ะมีโอกาสในการหลบ ห้าสิบ แล้วก็บวกกับเก็บลูกแก้วลุ้งตัวนี้ก็ยิ่งทำให้ตัวละครตัวนี้ครับหลบเก่งขึ้นไปมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีนะครับผมจะ stack ในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถ stack สูงสุดได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด cri ด้วยนะครับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้า หลังจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับหลบการโจมตีนะครับผมจะทำการโจมตีสองครั้ง และก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายใน turn นั่นเองโอ้โห คือคุณพิ้วเสร็จใช่ป่ะคุณ คุณพิ้วเสร็จคุณตีเบิ้ลสองครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะติดท่าไม้ท่าไม้ตายเท่ากับว่าตัวละครตัวนี้แม่งยิงท่าไม้ตาย turn หนึ่งเนี่ยสมมติถ้าคุณทำเงื่อนไขครบนะ สี่ครั้งต่ำๆเลยนะครับใช้ว่าสี่ครั้งต่ำๆเลยนะถ้าเกิดคุณแบบทำตามเงื่อนไขครบนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายจะเพิ่มโอกาสในการหลบ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห Yamcha แม่งเถื่อนผมใช้คำว่าอ่านแค่นี้คือเถื่อนมากๆก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ EZA มาดูแล้วแบบใช้คำว่าดูดีเลยนะคือตัวมันไม่ไม่กากอะผมใช้คำนี้เลยตัวแบบ โอเคอะเหมาะสมกับยุคสมัยใหม่นะครับก็ไปอยู่ในทุกทีมพี่เทนแล้วกันหรือว่าพี่เทนอาจจะมาอยู่ในทีมตัวนี้ก็ได้แน่นอนนะครับผมเนาะคือแม่ง ยังไงก็ต้องได้อะเออมาขนาดนี้แล้วนะพี่เทน ไม่ใช่พี่เทนเนี่ยพี่ Yamcha มาขนาดนี้พี่ Yamcha ก็ควรจะต้อง อ่าอยู่ในทีมได้นะครับผมยังไม่ได้ดู link skill อะไรนะเออแต่ก็คิดว่ามันน่าจะไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว นะครับผมก็เอาเป็นว่า โดยรวมนะครับพี่ Yamcha เนี่ย EZA มาดูดีเลยทีเดียวนะครับมีการเพิ่มโอกาสในการหลบมีการเพิ่มในส่วนของ cri ด้วยคือแม่ง เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน คือมันครบจบในตัวเดียวอ่ะคุณไม่ต้องการ การเข้าใจหรือว่าไม่ต้องการเงื่อนไขอะไรที่มันยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่คุณ เก็บลูกแก้วรุ้งให้ได้นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับพยายามเก็บลูกแก้วรุ้งให้ได้เยอะๆนะครับอย่างน้อยก็ผมมองนะลูกแก้วรุ้งอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะถ้าเกิดคุณจะเอาไปแทงช่องแรกและคุณควรที่จะ แทงช่องแรกนะเพราะว่าการแทงช่องแรกจะทำให้คุณสามารถที่จะหลบการโจมตีแล้วก็จะติดความสามารถในส่วนของการตีเบิ้ลได้เพราะฉะนั้นอะ turn แรกผมว่าตัวละครตัวนี้สามารถที่จะ เพิ่มโอกาสในการหลบได้สูงมากเพราะว่ามีติดมาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน turn แรกเนาะแล้วก็เก็บลูกแก้วรุ้งก็เกือบจะกบเกือบจะร้อยเลยนะถ้าเกิดคุณเก็บลูกแก้วรุ้งดีๆนะครับผมเนาะก็เพราะว่าคือยังไงมันก็ง่ายที่บอกคือตัวมันชงเองกินเองอ่ะเนาะก็ครบเครื่อง ผมใช้คำว่า Yamcha ครบเครื่องนะครับผมแต่ก็ระวังเนาะในกรณีที่ถ้านะครับตัวใหญ่ๆเลยนะถ้า ไม่หลบ คุณก็ตายมีแค่นี้เลยนะครับอันนี้บอกตรงๆนะตัวละครตัวนี้ถ้าไม่หลบตายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีความสามารถ guard all attack ไม่มีลด damage ที่ได้รับลงเพราะฉะนั้นจะเล่นตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนวัดดวงนิดนึงนะถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีคุณก็จัดไปนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมมองว่าพี่ Yamcha เนี่ย ถ้าให้สิบเต็มคะแนนเต็มสิบเนี่ยให้ประมาณ แปด แล้วกันหักอันหักหนึ่งคะแนนให้แปดที่ให้แปดเพราะว่าหนึ่งคะแนนคือเรื่องของแคทอาจจะไปได้น้อยสองในเรื่องของการไม่มีการ์ดไม่มีลด damage นะจริงๆควรจะเจ็ดนะเพราะว่าพี่เทนเนี่ยได้แปด Yamcha นี่อาจจะให้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เกือบจะแปดอะไรประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ก็ต้องบอกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพื่อนๆอาจจะมองว่าพี่ Yamcha นี่เก่งกว่านี้ก็ไม่ติดนะครับแต่สำหรับผมอะประมาณนี้นะครับผมโอเคเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรกับพี่ Yamcha นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ถ้าเกิดในคลิปเนี้ยผมมีการเรียกชื่อพี่ Yamcha กับพี่เทนจินฮังเนี่ยสลับกันหรือว่าแบบแปลกๆก็ต้องตกใจนะลิ้นแม่งพันแล้วก็แบบ ว้ายคือแบบมันติดมาเพิ่งไปพรีวิวสกิลพี่ Yamcha มาเอ้ยเนี่ยพี่เดียเพิ่งไปพรีวิวพี่เทนชินฮังมานะครับผมโอ้ยกูจะบ้าตายนะครับก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม